สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของดิฉันจะขอนำเสนอหัวข้อกระบวนการบังคับใช้กฎหมายของกระบวนการยุติธรรมในประเทศไทยและประเทศญี่ปุ่นค่ะ ซึ่งทั้งสองประเทศต่างให้ความสำคัญกับหลักนิติรัฐและสิทธิของประชาชนค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ประเทศไทยใช้หลักนิติรัฐและแบ่งอำนาจออกเป็นสามฝ่าย คือนิติบัญญัติ บริหาร และตุลาการค่ะ เพื่อให้เกิดความยุติธรรมและคุ้มครองสิทธิประชาชน กระบวนการเริ่มจากตำรวจทำการสืบสวนและจับกุมผู้ต้องสงสัย จากนั้นส่งสำนวนให้อัยการพิจารณา และศาลจะเป็นผู้ตัดสินคดีค่ะ สิทธิของผู้ต้องสงสัยจะมีทั้งสิทธิในการให้หรือไม่ให้การ สิทธิให้ทนายความเข้าร่วมสอบสวน และสิทธิในการอุทธรณ์ค่ะ ส่วนประเทศญี่ปุ่นนะคะ ใช้หลักการเดียวกัน แต่มีจุดเด่นก็คือ ไซบันอิน System หรือระบบลูกขุน ที่เปิดโอกาสให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการพิจารณาคดี เพื่อเพิ่มความโปร่งใสและความน่าเชื่อถือ สิทธิของผู้ต้องสงสัยในญี่ปุ่นก็ได้รับความได้รับการปกป้องค่ะ เช่น สิทธิที่จะไม่รับสารภาพ สิทธิให้ทนาย สิทธิติดต่อครอบครัว และสิทธิรับทราบ Miranda Rights คล้ายกับสหรัฐอเมริกาค่ะ ดังนั้นประเทศไทยและญี่ปุ่นต่างให้ความสำคัญกับสิทธิมนุษยชน ความโปร่งใส และการตรวจสอบอำนาจรัฐ เพื่อให้กระบวนการยุติธรรมเกิดความเป็นธรรมและได้รับความไว้วางใจจากประชาชนค่ะ
หัวข้อต่อไปการเปรียบเทียบระบบกล่าวหาและระบบไต่สวน ประเทศไทยของเราก็ยังคงใช้ระบบไต่สวนเป็นหลัก โดยที่ผู้พิพากษามีบทบาทสำคัญในการค้นหาความจริง และสืบพยานเองได้ทำให้คดีมีความรวดเร็วและก็ประหยัดค่าใช้จ่าย แต่ก็มีความเสี่ยงที่ผู้พิพากษาอาจจะลำเอียง และไปกระทบสิทธิต่างๆของจำเลยได้ ส่วนระบบกล่าวหาประเทศไทยถูกนำมาใช้เป็นบางส่วน เช่นการเปิดโอกาสให้ผู้เสียหาย สามารถฟ้องคดีอาญาเองได้ ส่วนประเทศญี่ปุ่น แม้เขาจะมีพื้นฐานจากระบบไต่สวนเหมือนกัน แต่ก็ได้นำระบบกล่าวหาเข้ามาผสมผสาน และเพิ่มระบบลูกขุนหรือไซบันอินเข้ามามีส่วนร่วมด้วยทำให้การพิจารณาคดีมีความโปร่งใสและมีความยุติธรรม สรุปง่ายๆ คือทั้งสองประเทศนี้ ประเทศไทยก็ยังคงใช้ระบบไต่สวนเป็นหลัก ส่วนประเทศญี่ปุ่นได้นำทั้งสองระบบเข้ามาผสมผสานทำให้มีความโปร่งใส และก็มีความยุติธรรม และให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในกระบวนการยุติธรรมมากยิ่งขึ้น
วิเคราะห์ความแตกต่างของบทบาทตำรวจในกระบวนการยุติธรรมของประเทศไทยและญี่ปุ่น หนึ่ง โครงสร้างองค์กรและอำนาจหน้าที่ ประเทศไทยอยู่ในภายใต้สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ซึ่งเป็นองค์กรแบบรวมศูนย์ การการตัดสินใจขึ้นอยู่กับส่วนกลาง บทบาทหลักจะเน้นไปการปราบปรามหลังเกิดเหตุมากมากกว่าการป้องกันเชิงรุก ส่วนประเทศญี่ปุ่นอยู่ในภายใต้สำนักงานตำรวจแห่งชาติเช่นเดียวกัน แต่มีระบบกระจัดกระจายอำอำนาจอย่างชัดเจน โดยผ่านระบบโคบังเป็นจุดเชื่อม ซึ่งช่วยให้ตำรวจใกล้ชิดกับประชาชนมากกว่า และสามารถป้องกันการเกิดอาชญากรรมแบบเชิงรุกได้ตั้งแต่ต้น สอง ความสัมพันธ์กับตำรวจประเทศไทยแม้จะ มีความพยายามเสริมแนวทางให้ตำ สอง ความสัมพันธ์กับประชาชนประเทศไทย แม้จะมีความพยายามเสริมแนวคิดตำรวจชุมชนและโครงการต่างๆ แต่การปฏิบัติงานยังมีช่องว่างในการไว้วางใจของประชาชน และการบริการเป็นมิตรกับประชาชนน้อย ส่วนประเทศญี่ปุ่นมีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกับประชาชนได้อย่างชัดเจน โดยผ่านระบบโคบัง ซึ่งเป็นจุดเชื่อมระหว่างตำรวจกับประชาชน ทำให้ประชาชนเข้าถึงตำรวจได้ง่าย และมีความไว้วางใจสูง สาม ระบบตรวจสอบประเทศไทย ตรวจสอบการทำงานของตำรวจมีทั้งกลไกภายนอกและภายใน แต่พบว่ามีบางหน่วยงานทับซ้อนกัน ทำให้ ระบบกระจัดกระจายและขาดประสิทธิภาพ ส่วนประเทศญี่ปุ่น มีการตรวจสอบแบบ การใช้ตัวแทนพลเรือน เพื่อรักษาความเป็นกลาง ระบบนี้ทำให้การตรวจสอบมีความชัดเจนและเป็นอิสระมากกว่า จากข้อมูลข้างต้น ตำรวจญี่ปุ่นมีประสิทธิภาพสูงกว่าในการลดการเกิดอาชญากรรม เนื่องจากเน้นจากการทำงานการป้องกันผ่านระบบโคบัง ที่ใกล้ชิดกับประชาชนมากกว่า และมีการดูแลอย่างเข้มงวดจากอัยการและคณะกรรมการที่เป็นตัวแทนของพลเรือน ส่วนประเทศไทย ยังคงมีปัญหาจากการบริหารแบบรวมศูนย์เน้นการปราบปรามหลังเกิดเหตุมากกว่า การป้องกันเชิงเชิงรุก
สรุปการตรวจสอบการใช้อำนาจของอัยการในไทยและญี่ปุ่นนะคะ โดยประเทศไทยจะมีโครงสร้างก็คือการตรวจสอบเน้นภายใน อยู่ภายใต้สายบังคับบัญชาในกระบวนการยุติธรรมนะคะ จะมีศาลตรวจสอบได้เฉพาะคดีสำคัญหรือ เมื่อมีผู้เสียหายเรียก เอ่อเขาเรียกว่าผู้เสียหายร้องขอนะคะ ไปภายใต้สังคมยังมีบทบาทจำกัดก็คือ การที่โปร่งใสไม่มาก การมีส่วนร่วมของสื่อและประชาชนอยู่ภายใต้การเริ่มต้นนะคะ โดยประเทศญี่ปุ่น โครงสร้างสำคัญก็คืออัยการมีอิสระในทางการเมือง ศาลมีอำนาจตรวจสอบครอบคลุมทั้งคำฟ้องและคำสั่งไม่ฟ้อง โดยภาคสังคมนะคะมีกลไกสำคัญก็คือคณะกรรมการตรวจสอบอัยการ
ที่มาจากประชาชนนะคะ เป็นคนสุ่มเลือกสื่อและสังคมมีบทบาท ที่เข้มแข็งนะคะ แล้วก็โปร่งใสสูง โดยสรุปนะคะในการเปรียบเทียบก็คือไทย พึ่งพาการตรวจสอบภายในและศาลเป็นหลักนะคะ โดยกลไกจากประชาชนและสังคมยังไม่เข้มแข็งพอใน ประเทศในประเทศไทยนะคะ แต่ประเทศญี่ปุ่น จะมีการ เน้นการตรวจสอบจากภายนอก โดยเฉพาะประชาชนและศาลนะคะ ทำให้มีการโปร่งใสและได้รับความเชื่อถือ มากกว่าประเทศไทยนะคะ เปรียบเทียบระบบเรือนจำและแนวคิดฟื้นฟูผู้ กระทำผิดในประเทศไทยและก็ประเทศญี่ปุ่นนะคะ โดยหนึ่งโครงสร้างและการบริหารระบบเรือนจำ ไทยอยู่ภายใต้กรมราชทัณฑ์ กระทรวง ยุติธรรม เน้นการควบคุมและลงโทษเป็นหลักนะคะ ปัญหาหลักของประเทศไทยก็คือเรือนจำมีความแออัด โดยเฉพาะคดียาเสพติดนะคะ ที่มีอย่างเยอะ ประเทศญี่ปุ่นนะคะ อยู่ภายใต้กระทรวงยุติธรรม โดยจะใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัย มีเรือนจำเฉพาะ เอาไว้ฝึก อาชีพ หรือ ผู้สูงอายุหรือผู้ที่ติดยาเสพติด บางในประเทศญี่ปุ่นบางแห่งนะคะ มีการจำลองสังคมจริงเพื่อลดความแออัดภายใต้ภายใต้ การอยู่ร่วมกันภายในเรือนจำค่ะ สอง เป้าหมายและแนวคิด ทางฟื้นฟูนะคะ โดยประเทศไทย มีโครงการฝึกอาชีพ เช่น พวก เย็บปักถักร้อย แล้วก็พวกงานไม้ งานเกษตร โดยจะมีการอบรมคุณธรรมเพื่อบำบัดยาเสพติด แต่ยังเป็นเพียงกิจกรรมเสริมที่ไม่ใช่ยุทธศาสตร์หลักของ เป้าหมายและก็แนวคิด ในภายในระบบเรือนจำนะคะ แต่มีการเตรียมความพร้อมก่อนปล่อย และก็มีการติดตามหลังปล่อย ที่อาจยังไม่ทั่วถึงในระบบนะคะ โดยประเทศญี่ปุ่น ชัดเจนในแนวคิด โดยจะมุ่งเน้นเปลี่ยนผู้ต้องขังให้กลับมาใช้ชีวิตในสังคมได้อย่างปกติ มีการฝึกอาชีพที่หลากหลาย ใช้อาสาสมัครคุมประพฤติ และมาตรการคุมประพฤติทัณฑ์บนอย่างแพร่หลายนะคะ สาม ปัญหาและความท้าทาย ประเทศไทยจะมีปัญหาเรื้อรัง คือ ความแออัดภายในเรือนจำ แล้วก็ มีความอคติทางสังคมต่อผู้ที่พ้นโทษออกไปนะคะ แล้วก็มีการขาดบูรณาการข้อมูลกับหน่วยงานแรงงานและสังคม ประเทศญี่ปุ่นนะคะ ปัญหาหลักเลยก็คือผู้ต้องขังสูงวัย ที่บางครั้งอาจจะกระทำผิดซ้ำเพราะรู้สึกว่าการอยู่ภายในเรือนจำนะคะ มีความรู้สึกที่ว่าปลอดภัยมากกว่าการที่ออกมาอยู่ด้านนอก แล้วก็ความท้าทายในการหางานที่อยู่หลังที่ว่าตัวเองจะพ้นโทษออกมานะคะ สี่ ตัวอย่างโครงการฟื้นฟู ประเทศไทยนะคะก็จะมีโครงการฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ต้องขังยาเสพติด เรือนจำกลางคือเป็นของเรือนจำกลางขอนแก่นนะคะ บำบัดกายใจอบรมทักษะชีวิตฝึกอาชีพนะคะประเทศญี่ปุ่น ก็จะมี เจ แมท โปรแกรมโดยใช้ ซี บี ที บำบัดพฤติกรรม ป้องกันการกลับมาใช้ยา และมีการติดตามผลหลังจากที่ว่าพ้นโทษออกไปแล้ว โดยการป้องกันโปรแกรมนี้นะคะจะเป็นการป้องกันการที่ว่าจะกลับไปติดยาเสพติดอีกรอบ แล้วก็มีการสนับสนุนผ่าน High Halfway House โดยไทยยังคงเป็นการลงโทษและควบคุมแม้จะมีโครงการฟื้นฟู แต่ก็ยังไม่เป็นยุทธศาสตร์หลัก และก็เจอข้อจำกัดเรื่องทรัพยากรและก็ทัศนคติสังคมนะคะ ประเทศญี่ปุ่นมีแนวคิดที่ชัดเจนด้านการฟื้นฟูและคืนสู่สังคม โดยใจโดยจะใช้โปรแกรมเฉพาะทาง การสนับสนุนจากชุมชน และมาตรการมาตรการทัณฑ์บน ที่ทำให้ผู้พ้นโทษมีโอกาสกลับมาใช้ชีวิตปกติ และลดโอกาสที่ว่าจะกระทำการซ้ำอีกอะค่ะ
การวิเคราะห์ผลกระทบของโทษประหารชีวิตต่อระบบยุติธรรมนะคะ เหตุผลใช้เพื่อปราบปรามอาชญากรรมร้ายแรง และสร้างความเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมค่ะ ข้อดีนะคะ ควบคุมอาชญากรรมร้ายแรง ตอบสนองความรู้สึกทางสังคม เป็นมาตรการตอบสนองสังคมเรื่องความยุติธรรม ข้อเสียนะคะ ขัดหลักสิทธิมนุษยชน ถ้าตัดสินผิดแก้ไขไม่ได้ ไม่ช่วยลดอาชญากรรมจริง เสี่ยงตัดสินแก้ไขไม่ได้ค่ะ ประเทศนะคะที่ยกเลิกโทษประหารชีวิต เน้นสิทธิมนุษยชนและมาตรการสากล ใช้มาตรการอื่นแทน เช่น จำคุกตลอดชีวิต จำคุกระยะยาวนะคะ มีระยะเวลาจำคุกประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ ปี การฟื้นฟูและบำบัดนะคะ การฟื้นฟูจิตใจและการฝึกอบรม มาตรการควบคุมประพฤตินะคะ การติดกำไลข้อมืออิเล็กทรอนิกส์ โทษปรับหรือการชดใช้ความเสียหายนะคะ การทำงานเพื่อประโยชน์ส่วนรวมค่ะ เหตุผลนะคะ การลงโทษรุนแรงไม่ได้ช่วยลดอาชญากรรม แต่สร้างระบบยุติธรรมที่โปร่งใสและมีมนุษยธรรมมากขึ้นค่ะ สรุปนะคะ เปรียบเทียบ ไทยและประเทศที่ยังคงใช้ มุ่งปราบปรามอาชญากรรม แต่เสี่ยงต่อความผิดพลาดและละเมิดสิทธิมนุษยชนค่ะ ประเทศนะคะที่ยกเลิกเน้นสิทธิมนุษยชน ใช้ทางเลือกอื่นแทน ลดความผิดพลาดและสร้างระบบที่เป็นธรรมกว่าค่ะ